สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคน เจอกับครูมายเป็นประจำทุกวันพุธในรายการ คุณธรรมนำชีวิตพิชิตโควิด-19 วันนี้ครูมายนำเรื่องศีลมาฝากทุกคนนะคะ ศีล 5 ก็คือข้อปฏิบัติที่ควรงดเว้น 5 ประการ ข้อ 1 งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ข้อ 2 งดเว้นจากการลักขโมยของของผู้อื่น ข้อ 3 งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้อ 4 งดเว้นจากการพูดโกหกมดเท็จ และข้อ 5 งดเว้นจากการดื่มสุราและเสพสารเสพติดค่ะ ลองนำไปปฏิบัติกันดูควบคู่กับการนั่งสมาธินะคะ แล้วจะพบเจอความสุขที่แท้จริงค่ะ สำหรับวันนี้พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
แผ่เมตตาหลังนั่งสมาธิ สัพเพสัตตา สัทธาโหนตุ อเวลาสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพ อยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กะตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเทอญ ก่อนจากกันไปครูไม้ก็มีนิทานคุณธรรมมาฝากเด็กๆทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ เชิญไปรับชมและรับฟังในวิดีโอถัดไปได้เลยค่ะ บ๊ายบาย